ช่องรัารทสวัสดีครับคลิปนี้เป็นแนวาทางหุ้นสามรัฐของอาจารย์นิวัฒน์วันที่17พฤศจิกายน2568แนวทางหุ้นสามรัฐเกน,นี้วิ่งรูดสูนกับ5ฟัน,น 04, 0เจาะ04 05 06 53 54 56 ตัวเน้น03ชุด3ตัว903และ751ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยอาจารย์นิวัฒน์เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงเฮงปังปัง ถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องรักังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ